สวัสดีครับ ในบทนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับธรรมชาติของช้างนะครับ ช้างมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ช้างมีลักษณะทางสรีรวิทยาอย่างไร รวมถึงประสาทสัมผัสของช้าง และช้างตกมันนั้นเป็นยังไงนะครับ โดยจะพาทุกท่านไปพบกับนายสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของช้าง ไปพบกันเลยครับ ก่อนอื่นผมขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรเฉลิมชาติสมเกิดนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคลินิกสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่า คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อาจารย์ครับอยากทราบว่าช้างในโลกนี้เนี่ยแบ่งเป็นกี่สายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
ครับสำหรับช้างในปัจจุบันนะครับที่วิวัฒนาการหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เหลืออยู่เพียงแค่2สายพันธุ์เท่านั้นนะครับคือกลุ่มที่1ก็คือสายพันธุ์ของช้างเอเชียนะครับซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น4ชนิดพันธุ์ย่อยนะครับก็คือที่ช้างศรีลังกาช้างเมนแลนด์ช้างอินเดียนะครับแล้วช้างที่อยู่บนเกาะสุมาตราแล้วล่าสุดก็จะมีช้างที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับจะเป็นอยู่4สายพันธุ์นี้เท่านั้นส่วนช้างแอฟริกาในปัจจุบันมี2สายหลักๆนะครับแต่ว่าจะ ถือว่าเป็นคนละชนิดกันก็คือช้างทุ่งแอฟริกากับช้างป่าแอฟริกาครับ
อยากให้อธิบายลักษณะทางสรีรวิทยาของช้างนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งครับ
ครับในเรื่องของโครงสร้างของร่างกายของช้างนะครับก็จะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยช้างถูกพัฒนามายาวนานเนาะแต่ผมขอหยิบยกเอาประเด็นสำคัญสำคัญหรือตำแหน่งอวัยวะสำคัญสำคัญมาให้ เล่าสู่ความฟังแล้วกันนะครับในอย่างที่หนึ่งที่เราเห็นเด่นชัดก็คือช้างมีขนาดใหญ่เพราะนั้นเราเห็นโครงสร้างบางอย่างที่มันผิดแผกไปจากสัตว์อื่นเช่นการมีงวงนะครับเป็นตามชื่อของช้างเลยนะชื่อวิทยาศาสตร์ของช้างในกลุ่มของสัตว์มีงวงซึ่งงวงช้างเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อชนิดพิเศษที่ช้างพัฒนามายาวนานก็คือเป็นกล้ามเนื้อของในส่วนของริมฝีปากบนในส่วนของแก้มรวมไปถึงในส่วนของจมูกนะครับซึ่งจะมีกล้ามเนื้อประกอบกันอยู่ประมาณ 150,000 มัดนะครับที่เขาคำนวณไว้เป็นตัวเลขกลมๆแล้วเนาะไม่มีกระดูกแต่มีเส้นเลือดและเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยงมากมายเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานของงวงช้างเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลักษณะของ การทำงานที่สามารถทำงานละเอียดอ่อนได้นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมองเห็นได้เด่นชัดในช้างก็คือการมีงา งาของช้างจริงๆแล้วก็คือฟันตัดฟันตัดก็เทียบได้กับฟันคู่หน้าของคนหรือฟันกระต่ายที่เราว่ากันนะครับคือฟันตัดของช้างนะครับนะแต่จะมีทั้งหมด2ชุดคืองาน้ำนมและงาแท้นะครับโครงสร้างของงาของช้างเนี่ยนะบ่งบอกว่าเป็นช้างเพราะว่าจะมีหน้าตัดที่จำเพาะคือลายบนหน้าตัดที่จำเพาะนะครับเป็นรูปตะข่ายจะว่าจะไปแปลงเป็นแบบไหนก็ตามผลิตภัณฑ์แบบไหนก็ตามเราจะเห็นโครงสร้างให้เป็นตาข่ายบนหน้าตัดช้างนั้นซึ่งบ่งเป็นมีสัตว์ชนิดเดียวที่จะเป็นโครงสร้างอย่างนี้นะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของฟัน งามี2ชุดใช่ไหมฮะแต่ฟันของช้างก็จะมีทั้งหมด6ชุดตลอดช่วงอายุไขของช้างคือฟันกรามของช้างนะฮะคือใช้ในการบกเคี้ยวเนาะเพราะฉะนั้นช้างจะมีฟันทั้งหมด6ชุดฟันน้ำนม3แล้วก็ฟันแท้อีก3นะครับตลอดช่วงอายุของช้างชุดสุดท้ายจะออกประมาณสัก40กว่าปีถึง50ปีแล้วก็ช้างจะใช้ฟันชุดนี้นะครับไปตลอดช่วงอายุไขของช้างนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือโครงสร้างของกระดูกเนาะกระดูกช้างช้างมีขนาดใหญ่กระดูกช้างควรจะใหญ่ตามน้ำหนักมากเพื่อที่จะรองรับได้แต่จริงๆแล้วน้ำหนักของกระดูกช้างมีแค่ประมาณ 16.5% ของน้ำหนักตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นน้ำหนักช้างก็จะมากเกินไปช้างก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับแล้วช้างมาทำลดน้ำหนักของกระดูกได้ยังไงตัวอย่างก็คือมีโครงสร้างภายในพิเศษบางอย่างเช่นมีการแทรกของอากาศนะครับยกตัวอย่างกระโหลกของช้างเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งก็สามารถยกได้ซึ่งไม่มีน้ำหนักแต่ขอเอากล้ามเนื้อกับงาออกก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยยกเหลือแค่กระโหลกอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถยกได้เลยเพราะว่าภายในกระโหลกช้างที่ยกสูงมาเนี่ยถ้าไปดูกันจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นโครงสร้างรังผึ้งและมีอากาศแทรกอยู่ภายในเพื่อให้ลดน้ำหนักแต่มีขนาดใหญ่เพื่อให้เป็นที่ยึดติดกับกล้ามเนื้อนะครับส่วนอื่นๆที่แปลกไปจากสัตว์อื่นเช่นการมีอัณฑะอยู่ภายในร่างกายนะครับอันนี้แปลกไปจากสัตว์อื่นเพราะว่าอัณฑะเนี่ยปกติเราต้องอยู่นอกร่างกายเพราะว่าต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายในการที่จะ สร้าง ตัวอสุจิแต่ช้างเป็น mega animal การมีอัณฑะอยู่ข้างนอกร่างกายก็อาจจะเป็นอันตรายได้อย่างหนึ่งเพราะมันจะมีขนาดใหญ่มากนะครับเพราะนั้นช้างก็เลยกลับเข้าไปอยู่ในร่างกายซึ่งจะย้อนแย้งกับคำว่าอุณหภูมิร่างกายแต่อุณหภูมิร่างกายของช้างจะต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายปกติของสัตว์ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลักษณะของโครงสร้างของเส้นเลือดที่ไม่หล่อเลี้ยงในส่วนของอัณฑะจะไม่มีมากนะเพราะฉะนั้นอัณฑะก็สามารถที่จะผลิตสเปิร์มได้โดยไม่มีผลต่ออุณหภูมินะครับนะฮะอันนี้คือหนึ่งอย่างอีกอันหนึ่งในส่วนของสมองเนาะบังเอิญผมมีอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือสมองช้างจริงๆนะครับตัวเต็มวัยแต่ว่าจะมีขนาดเล็กลงนิดนึงเพราะว่าเราไปทำเป็นพลาสติก มันจะลดลงเหลือประมาณ 70% ที่จริงจะมีขนาดใหญ่กว่านี้อีก 30% นะประมาณก้อนนี้เลยอันนี้โครงสร้างของสมองช้างที่จริงถ้าเราเห็นจริงๆก็มีลักษณะของร่องสมองเหมือนสัตว์อื่น เหมือนของมนุษย์แต่โดยนัยยะโดยความเข้าใจของพวกเราแล้วนะเราคิดว่า เซลล์ประสาทของสมองเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะแน่นอนแต่จริงๆแล้วช้างเซลล์ประสาทสมองของช้างเนี่ยนะครับมีน้อยกว่าคนด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ช้างสามารถที่จะ ทำงานหรือมี เรื่องของดำรงชีวิตที่พิเศษไปกว่าสัตว์อื่นเพราะระบบของภายในนะครับที่จริงมันต้องผ่าอยู่ข้างในเนาะมันจะเป็นลักษณะที่ตำแหน่งของสมองที่เรียกว่า limbic system ซึ่ง limbic system มีความสำคัญในส่วนของ long term memory คือความทรงจำระยะยาว มีความสำคัญในเรื่องของการเรียนรู้รวมไปถึงในเรื่องของการแสดงออกของสัญชาตญาณชั้นสูงเช่นการรับรู้ความรู้สึกร่วมกับผู้อื่นรวมไปถึง การรับรู้ถึงความตายรับรู้ของตัวตนตัวเองอย่างนี้ครับช้างสามารถ ทำตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าระบบของ limbic system ค่อนข้างจะดีแล้วอย่างที่เขาบอกว่าช้างไม่น่าจะมี การเป็นอัลไซเมอร์หรือไม่น่าจะมีความ โรคหลงๆลืมๆเพราะว่าระบบ limbic system ของช้างค่อนข้างจะพัฒนาดีมากนะครับกับอีกส่วนหนึ่งตรงนี้ที่จริงมันจะหลุดหายไปเนาะมันเป็นตำแหน่งของเส้นประสาทสมองคู่ที่1นะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่มากคู่สมองคู่ที่1คือ มีความสำคัญในเรื่องของการดมกลิ่นนะครับถ้าเทียบกับขนาดตัวแล้วเนี่ย กับสุนัขเนี่ยช้างใหญ่กว่าเพราะนั้นช้างจะดมกลิ่นได้ดีกว่านะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับคือในส่วนของกระเปาะสองข้างเนี่ยปกติแล้วเราจะไม่เห็นตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะฮะสองอันตรงนี้นะฮะสองอันนี้ก็คือในส่วนที่เรียกว่า temporal lobe เป็นตำแหน่งใช้ในการวิเคราะห์ในเรื่องของการรับเสียงนะครับนะฮะสองตำแหน่งนี้ช้างจะมีขนาดใหญ่เพราะนั้นถ้าเราเห็นตรงนี้เราพอจะเดาออกได้แล้วว่าช้างค่อนข้างจะรับเสียงดีนะครับอันนี้ก็คือ ในส่วนของโครงสร้างแบบพิเศษเนาะที่ว่าช้างมีค่อนข้างจะแตกต่างจากสัตว์อื่นนะครับเป็นแบบสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ
เรื่องของระบบประสาทสัมผัสของช้างครับช้างเขามีการรับรู้อย่างไร ระบบประสาทสัมผัสตรงส่วนไหนที่ช้างดีนะครับแล้วก็ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการสัมผัสแล้วก็ เรื่องอื่นๆนะครับ
ครับในส่วนของคำถามนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของ sense organ นะครับหรือการรับรู้การรับสัมผัสเนาะซึ่งมันก็เหมือนสัตว์อื่นหรือเหมือนคนเราก็คือประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับรูปรสกลิ่นเสียงและกายสัมผัสในกรณีที่เอาแบบที่แบบสามัญปกติเนาะที่เทียบเคียงกับสัตว์อื่นก็คือกายสัมผัสกับรสเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนสัตว์อื่นตัวใหญ่ผิวหนังหนาก็จริงแต่มีลักษณะของรับรู้การแสดงสัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะฮะแล้วก็เท่าๆกับสัตว์อื่นส่วนการรับรสเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยสัตว์ส่วนใหญ่ก็ชอบรสหวานเนาะแต่ช้างอาจจะติดรสขมด้วยส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าสายตาของช้างอ่ะเราเห็นเนาะตำแหน่งช้างตัวใหญ่แล้วตาช้างก็อยู่นิดเดียวอยู่ตรงนี้และอยู่บนหน้างวงมีหูมีงามีอะไรทุกอย่างเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องของมุมมองหรือในเรื่องของจุดบอดของช้างอ่ะมันค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเพราะนั้นการใช้สายตาของช้างจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรประกอบกับช้างจะเป็นลักษณะของตาบอดสีนะครับรวมถึงตำแหน่งของตาเองก็ตามเพราะนั้นรูปแบบของการมองเห็นของช้างก็เลยค่อนข้างจะจำกัดแต่สิ่งที่ช้างเอามาชดเชยก็คือ ในเรื่องของประสาทสัมผัสในเรื่องของเสียงและประสาทสัมผัสในเรื่องของกลิ่นในของกลิ่นเนี่ยในอย่างที่บอกนะครับว่าในส่วนของเส้นประสาทสมองคู่ที่1ที่อยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยเวลาเราแกะกระโหลกช้าง เอาสมองช้างออกมาเนี่ยมันไม่สามารถดูดออกมาได้เพราะมันฝังอยู่ในกระดูกเหมือนตรงนี้นั่นสันจมูกของคนเรานะฮะนะครับคือตำแหน่งเป็นรับกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันสามารถต่อเข้าไปโดยตรงกับสมองเพราะฉะนั้นสามารถที่จะตรวจสอบกลิ่นได้ดีเพราะฉะนั้นช้างสามารถที่จะตรวจสอบกลิ่นได้ดีมากๆนะครับประกอบกับบนเพดานปากของช้างจะมีรูเล็กๆ2รูเนาะไว้สำหรับในการที่เวลาช้างจะตรวจสอบกลิ่นช้างก็จะมีการชูงวงขึ้นนะครับแล้วก็สูดกลิ่นเข้าไปแล้วก็เอางวงขึ้นไปแตะอยู่บนเพดานปากปล่อยกลิ่นเข้าตรง2รูเล็กๆนั้นนะครับที่ตรวจสอบกลิ่นหรือสารเคมีในอากาศว่ามีอะไรแปลกปลอมเข้ามามีกลิ่นอะไรมาหรือกลิ่นฝนฝนตกที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับช้างสามารถที่จะตรวจสอบกลิ่นได้นะครับเนาะเวลาเหมือนว่าช้างจะตรวจสอบอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะชูงวงพร้อมกลางหูเพราะหูของช้างก็ได้รับเสียงที่ดีช้างรับเสียงที่ดีกว่าคนเราเพราะว่าในเสียงบางระดับที่คนเราไม่ได้ยินที่เรียกว่าอินฟราซาวด์นะครับต่ำกว่าระดับหูของมนุษย์ได้ยินแต่ช้างสามารถได้ยินนะครับได้ยินก็คือช้างสามารถทำเสียงนี้ได้และสามารถติดต่อสื่อสารในระยะไกลได้เสียงอินฟราซาวด์เป็นเสียงความถี่ต่ำนะครับเช่นเดียวกับคลื่นวิทยุ AM FM AM เนี่ยไปได้ไม่เท่าไหร่แต่ AM เนี่ยข้ามจังหวัดข้ามดอยข้ามภูเขาไปได้ไกลมากช้างใช้คลื่นความถี่ต่ำนี้การติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะครับเป็นกิโลกิโลเลยเป็นหลักสิบนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ช้างสามารถรับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นได้โดยใช้เท้าหรืองวงในการวางพื้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุว่าทำไมเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมาช้างวิ่งขึ้นภูเขาก่อนที่คลื่นจะมาถึงเพราะช้างรับรู้แรงสั่นสะเทือนที่พื้นดินนะครับเช่นเดียวกับในงูหรือในกบที่วางเท้าบนพื้นแล้วมีการสั่นจากพื้นผ่านในส่วนของกระดูกขึ้นไปถึงในส่วนของสะบัดแต่ในกบนะฮะช้างก็หลักการคล้ายกันผ่านเป็นแรงสั่นสะเทือน ของกระดูกไปจนถึงเส้นประสาทและเข้าไปอยู่ในส่วนของ หูชั้นในให้เกิดการรับรู้แรงสั่นสะเทือนแทนเสียงงูไม่มีรูหูแต่งูใช้คานฟังเสียงจากพื้นนะครับช้างใช้หลักการเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นช้างจะประสาทสัมผัสในเรื่องของการรับเสียงและกลิ่นก็จะค่อนข้างจะดีนะครับในการดำรงชีวิตนะครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องของการดำรงชีวิตของช้างนะครับที่เขามีการอยู่กันเป็นโขลงเนี่ยนะครับเขาอยู่กันยังไงมันมีลำดับ วรรณะนะครับอยู่ในโขลงไหมนะครับ ขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งครับ
ครับในเรื่องของการดำรงชีวิตของฝูงช้างนะครับช้างรวมกันเป็นสัตว์สังคมเนาะแล้วก็เราเรียกเป็นฝูงของช้างแต่ภาษาไทยเรียกว่าโขลงนะครับที่จริงโขลงช้างก็คือครอบครัวครอบครัวคือครอบครัวตัวเมียด้วยเพราะสมาชิกทั้งหมดทั้งมวลในฝูงก็จะเป็นตัวเมียไล่ตั้งแต่ที่อายุมากที่สุดก็คือจะเป็นระดับยายที่คือเป็นจ่าฝูงด้วยที่เราเรียกว่าแม่ปลาแหลกภาษาไทยเรียกแม่ปลาแหลกภาษาอังกฤษเรียกว่าแม่ทอัดนะครับแล้วนั้นก็จะเป็นเรื่องของน้องยายไล่ไปจนถึงเด็กๆแต่ช้างที่อยู่เด็กอยู่ในฝูงเนี่ย อายุตั้งแต่ แรกเกิดไปจนถึง10ขวบโดยประมาณเนี่ยจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าตัวผู้จะหายไปไหนแต่ตัวเมียจะอยู่ในโขลงตลอดชีวิตถ้าไม่ออกไปแยกโขลงใหม่นะครับเพราะมันเป็นระดับชั้นของครอบครัวตัวเมียเพราะว่า ที่ตัวผู้ตัวเมียอยู่ในโขลงตั้งแต่เด็กก็เพราะต้องการเรียนรู้ในเรื่องของมารยาททางสังคมรวมไปถึงพฤติกรรมของช้างนะครับช้างจะสั่งสอนอบรมกันอยู่ภายในฝูงเช่นเดียวกับสังคมครอบครัวของมนุษย์เนาะคนเราก็อยู่ในครอบครัวเด็กมาก็มีตายายมีอะไรมาช่วยเลี้ยงช้างคล้ายกันแต่จะเลี้ยงถูกเลี้ยงโดยครอบครัวตัวเมียแต่ตัวผู้หายไปไหนพอตัวผู้ถึงระดับหนึ่งประมาณอายุประมาณ10ขวบ11ขวบ12ขวบตัวผู้แยกออกไปอยู่รวมกลุ่มเป็นเด็กตัวผู้อยู่ข้างนอกนะครับเรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรมตัวผู้อีกแต่ครับมีคนถามว่าไอ้ใครสอนล่ะ คือช้างโทนที่เป็นช้างตัวผู้ที่แยกฝูงออกไปแล้วเนี่ยจะเป็นคนคอยกำกับหรือสอนพฤติกรรมอีกทีหนึ่งในเรื่องของ ลำดับชั้นทางสังคมรวมถึงการพฤติกรรมของตัวผู้จริงๆช้างตัวผู้ที่ไปแยกรวมกลุ่มกันเขาก็จะรวมกลุ่มกับตัวผู้เหมือนแก๊งเด็กตัวผู้มีการเล่นต่อสู้กันเพื่อให้เกิดการปะทะพอรู้ว่าตัวนี้เราแพ้ตัวนี้มาละเพราะนั้นมันจะเจอกันอีกทีหนึ่งตอนโตเราก็รู้เลยว่าเราคงไม่สู้คนนี้ได้เพราะนั้นช้างจะเรียกเรื่องการปะทะเพราะว่าตอนเด็กเราเคยแพ้มาเล่นกันแล้วสู้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นการ จัดอันดับทางสังคมของช้างอย่างหนึ่งซึ่งตัวผู้ที่ อยู่รวมกันเนี่ยท้ายสุดแล้วก็ถูกแยกออกไปเป็นช้างโทนเป็นช้างที่ดำรงชีวิตอยู่ตัวเดียวและคอยการอบรมสั่งสอนตัวผู้กลุ่มนี้อีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางผ่านทางเสียงอย่างที่ผมบอกเสียงอินฟราซาวด์ทั้งหลายแหล่รวมไปถึงในส่วนของกลิ่นจากมูลจากฉี่หรือถึงการตกมันของช้างตัวผู้พวกนั้นนะครับอันนี้คือลักษณะโครงสร้างทางสังคมของช้างนะครับเพราะฉะนั้นช้างช่วงวัยเด็กจึงค่อนจะนานเหมือนคนเราหรือสัตว์หลายชนิดที่มีวัยเด็กนานเพื่อจะเกิดการเรียนรู้นะครับของพฤติกรรมและมารยาทนะครับ เนาะเพราะถ้าเราเห็นสังเกตจริงๆอ่ะช้างที่อายุมากค่อนข้างจะสุขุมกว่าช้างเด็กนะครับเหมือนคนเดะเลยเนาะเพราะนั้นเราสังเกตได้นะครับอันนี้คือในธรรมชาติจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
สิ่งที่ทุกคนอยากรู้กันนี่ก็คือเรื่องของช้างตกมันนะครับว่าช้างตกมันเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วเราสามารถสังเกตเขาได้อย่างไรครับว่าเขากำลังตกมันอยู่นะครับและเราที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ
ครับในกรณีของช้างตกมันนะฮะแรกเราผมขอแยกคำก่อนเนาะคำว่าตกมันเนี่ย นะครับโดยความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นเรื่องของภาษากับในเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่เรื่องของภาษาที่เวลาคนไปพูดการช้างตกมันตกมันเนี่ยเหมือนกับช้างอาละวาดอารมณ์ไม่ดีอะไรประมาณนั้นแต่ที่จริงอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้เกี่ยวเรื่องของสรีระ ของร่างกายนะครับอันนี้เป็นเรื่องของคนเนาะอารมณ์ไม่ดีก็จะระเบิดออกประมาณอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าแต่ช้างตกมันจริงๆที่เราจะคุยกันตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของทางสรีระวิทยาเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีระอย่างหนึ่งของช้างโดยเฉพาะช้างตัวผู้การตกมันเกิดตกได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับแต่เราจะพุ่งเป้าที่ตัวผู้เพราะว่ามันค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับต่อมที่อยู่ที่ขมับนี้กับระบบกับ อีกส่วนหนึ่งก็คือระดับของฮอร์โมนเพศต่อมที่อยู่ขมับเนี่ยฮะตรงนี้นะเป็นต่อมชนิดเดียวกับต่อมที่อยู่ที่รักแร้ของคนหรือที่แก้มก้นของสุนัขหรืออะไรหลายๆเนี่ยในสัตว์หลายชนิดมีมันเป็นต่อมเหงื่อชนิดพิเศษอย่างหนึ่งที่จะสร้างสารคัดหลั่งที่เป็นเรื่องของฟีโรโมนบ้างเรื่องของ compound เรื่องของกลิ่นอะไรทั้งหลายแหล่บ้างนะครับซึ่งปกติแล้วช้างเด็กจะยังไม่พัฒนาช้างจะพัฒนาหรือมีการตกมันครั้งแรกเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็คือช่วงวัยรุ่นซึ่งขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของช้างนั้นระดับฮอร์โมนเพศของช้างนั้นนะครับ เหมือนคนเราเราเริ่มมีกลิ่นตัวเพราะต่อมเนี้ยของเราก็ไม่ได้ทำงานตั้งแต่เด็กเนาะพอเริ่มมีกลิ่นตัวแปลว่าต่อมนี้ทำงานละถึงวัยเจริญพันธุ์ละมันเริ่มทำงานให้เกิดกลิ่นตัวช้างก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับซึ่งการตกมันของช้างเนี่ยตัวผู้เนี่ย คือจะเริ่มในช่วงของวัยเจริญพันธุ์ได้ก็ตกแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งจะ ช่วงไหนนั้นขึ้นอยู่กับตัวด้วยนะครับเช่นตัวหนึ่งตกต้นเดือนพฤศจิกายนปีต่อไปก็ต้นเดือนพฤศจิกายนโดยประมาณบวกลบนิดหน่อยช้างก็จะตกมันระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับว่าความสมบูรณ์ของช้างกับอายุของช้างช้างที่อายุมากๆก็จะมีการตกมันที่นานกว่าช้างเด็ก ที่ตกมันครั้งแรกรวมไปถึงช้างที่ระดับสถานะทางสังคมสูงกว่า ตัวใดๆก็จะตกมันนานกว่ารวมไปถึงช้างที่กินดีอยู่ดีเช่นกินอาหารมาอย่างดีมีคุณค่าอาหารสูงก็จะตกมันได้นานนะฮะหรือบางครั้งเราก็สามารถทำให้ช้างตกมันได้ในกรณีที่เราให้อาหารช้างที่มีความโอชะสูงโภชนาการสูงนะครับเพราะว่าต่อมเนี้ย ค่อนข้างจะสัมพันธ์กับระดับของ โภชนาการนะครับเนาะอันนี้คือการตกมันนะครับการสังเกตช้างตกมันจริงๆอ่ะคนเลี้ยงช้างหรือควานช้างเขาจะสังเกตอยู่แล้วยิ่งคนเลี้ยงช้างตัวผู้สิ่งที่สำคัญคือต้องจำได้ว่าช้างตัวเองตกมันเมื่อไหร่การเปลี่ยนแปลงทางสรีระร่างกายต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นเพราะว่าในช่วงของช้างตกมันฮอร์โมนเพศจะขึ้นสูงขึ้นหลายสิบเท่าจากระดับ2 3 4เนี่ย โดยปกตินะครับก็จะขึ้นเป็น80หรือหลักร้อยเยอะมากนะครับเพราะนั้นช้างอาจจะมีความก้าวร้าวหรือมีอารมณ์ที่แบบไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำสั่งเพราะฉะนั้นควานเขาจะจับสังเกตได้มันสำคัญในเรื่องที่การบริหารการตกมันในช้างก็คือการจัดการช้างตกมันของพวกควานหรือคนเลี้ยงช้างนะครับส่วนนักท่องเที่ยวสังเกตได้ไงปกติเราจะไม่เจอเพราะว่าพอช้างตกมันปุ๊บเนี่ย ควานหรือใกล้ตกมันอ่ะควานที่มีความรับผิดชอบช้างตรงนี้ก็จะควานช้างอ่ะแยกไปอยู่ต่างหาก มีการจัดการบริหารจัดการในเรื่องของช้างตกมันตาม รูปแบบที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วแต่ที่นะครับอันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่มันจะมีวิธีการจัดการอยู่จนกระทั่งช้างหายตกมันแล้วถึงกลับมาทำงานอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราจับพลัดจับผลูไปเห็นว่าช้างตกมันจริงๆเนี่ยนะครับเราก็คง ไม่อยากให้เข้าใกล้เนาะโดยเฉพาะช้างที่มีน้ำมันไหลข้างบนกับที่เขาตกมันบนก็คือน้ำมันไหลจากต่อมตรงนี้นะครับที่ข้างหูเนี่ยฮะนะครับกับอีกตำหนึ่งเขาว่าตกมันล่างคือช้างจะมีการฉี่กระปิดกระปอยมาเที่ยวอาบขาหลังเลยอันเนี้ยช่วงนี้ช้างจะค่อนข้างจะไม่ค่อยสบอารมณ์หรือไม่อยากให้ใครเข้าใกล้นะครับแต่โดยหลักการแล้วช้างโดยธรรมชาติที่มีการตกมันอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เข้าก้าวร้าวเพราะเขารู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับฐานะทางสังคมสูงเพราะฉะนั้นคงไม่มีใครมากล้าหือนะครับผมเองก็เคยเจอช้างตกมันห่างกัน2 เมตรเนี่ยช้างป่าด้วยที่ศรีลังกามันก็ไม่ได้ทำอะไรเรามันก็เดินผ่านมาก็เดินผ่านไปเพียงแต่เราไม่ก้าวร้าวใส่เขานั่นเองอยู่นิ่งๆนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการแสดงออกพฤติกรรมทางสังคมอย่างหนึ่งของช้างที่บ่งบอกว่าตัวเองมีสถานะทางสังคมสูงแต่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับความต้องการที่จะผสมพันธุ์ นะครับเพราะช้างตัวเมียบางตัวก็กลัวช้างตกมันหรือช้างตัวผู้บางตัวแม้ตกมันถ้าไม่ชอบตัวเมียหรือไม่อยากผสมก็ไม่ผสมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการอยากผสมพันธุ์นะครับแต่เป็นเรื่องของแสดงฐานะทางสังคมมากกว่านะครับ
เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทของช้างป่านะครับที่เขาเรียกว่าเป็น umbrella species นะครับแล้วก็ keystone species นะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับอาจารย์ช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับ
ครับในส่วนของคำสองคำนี้เนาะก็คืออันแรกคือ umbrella species ที่แปลว่าร่มนะฮะ umbrella นั่นเลยเนาะชนิดพันธุ์ที่เป็นร่มเงานะครับอีกอันนึงคือ keystone species คือ เรื่องของชนิดพันธุ์ที่เป็นสลักศิลาเนาะอย่างคำว่า keystone สองคำนี้จะแตกต่างกันอยู่นิดนึงในกรณีอันแรกคือ umbrella species ก่อนชนิดพันธุ์ที่เป็นร่มเงาช้างอ่ะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นช้างมีเครื่องมือด้วยเช่นมีงวงมีงามีเท้าเพราะฉะนั้นอ่ะสัตว์ต่างๆต้องพึ่งพาช้างเราเรียกว่าช้างเป็นเหมือนร่มโพร่มไทรของป่านั้นเช่นช้างเดินไป นะฮะเป็นขนาดใหญ่ก็คือเปิดป่าเป็นช่องทางให้สัตว์อื่นเดินตามนะครับเพราะการเดินในป่ามันไม่ได้ง่ายๆเนาะช้างเหมือนรถไถพาไปแล้วก็ตัดถนนให้ช้างสัตว์อื่นก็จะเดินตามช่องทางที่ช้างเดินนะครับที่เรียกว่าด่านช้างอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะ ช้างมีงวง ดึงต้นไม้สูงๆนะครับขุดน้ำใช่ไหมเพราะนั้นสัตว์อื่นก็ได้พึ่งพาเพราะสัตว์อื่นไม่มีเครื่องมืออย่างช้างเพราะนั้นช้างก็ถือเป็นร่มโพร่มไทรหรือเป็นร่มเงาให้กับสัตว์อื่นที่ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ช้างทำไว้ให้นะครับหรือแม้กระทั่งในกรณีของบางพื้นที่เนี่ยในแอฟริกาเนี่ยเต่าบางชนิด ต้องพึ่งพาขี้ช้างมูลช้างเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารเดียวของเขาก็คือพวกนี้จะมากินมูลของช้างนะครับช้างก็เลยได้ถือว่าเป็นสถานะ umbrella species ส่วนคำว่า keystone species หมายถึงว่าเป็นสลักศิลาถ้าเราเห็นวิหารโค้งสะพานโค้งประตูโค้งหรืออะไรทั้งหลายแหล่นะฮะมันไม่ได้ใช้ ตะปูหรือไม่ใช้ อะไรต่อให้มันยึดโยงอยู่กับกันมันเป็นสองด้านขึ้นมาแล้วตรงกลางปุ๊บจะมีก้อนหินหรือศิลาเป็นรูปลิ่มปักอยู่ตรงกลางนะครับถ้าเราดึงเอาตรงนี้ออกไปแปลว่าทั้งสองด้านก็จะพังล้มลงมาหากันนะฮะเพราะฉะนั้นช้างได้ถือว่าเป็น keystone species เพราะว่าเราไม่สามารถเอาช้างออกจากป่าบานป่าได้ถ้าเราช้างออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปก็หมายความว่าระบบนิเวศนั้นอาจจะล่มสลายนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งอย่างถึงความสำคัญของช้างนะครับ
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำนะครับกับนักท่องเที่ยวว่า เวลาที่ไปท่องเที่ยวช้างเนี่ยอะไรที่ควรปฏิบัติและก็อะไรนะครับที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวนักเที่ยวเองแล้วก็ช้างด้วยครับ
โอเคครับในคำถามนี้เนาะค่อนข้างจะสำคัญนะครับในกรณีของการท่องเที่ยวนะครับสิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือควรปฏิบัติในส่วนของ ข้อระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆไปของปางนั้นนะครับอย่าไปฝืนเนาะเพราะปางเขารู้ดีว่าสิ่งที่จะเป็นอันตรายหรือก่อให้เกิดอันตรายได้มีอะไรบ้างก็ให้ไปปฏิบัติตามนั้นนะครับในกรณีของ นักท่องเที่ยวเองเมื่อไปเที่ยวปางช้างหรือเราต้องไปพบเจอช้างเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือช้างก็เป็นสัตว์เนาะที่เรามีคำ พูดอยู่เสมอว่าสัตว์หน้าขนไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะนั้นสิ่งนี้ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับเพราะนั้นอย่าเข้าหาช้างด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีควานอยู่ด้วยหรือแม้แต่มีควานอยู่ด้วยเราก็ต้องถามควานให้แน่ใจเพราะว่าควานช้างเองนั้นน่ะจะเป็นคนรู้จริงๆว่านิสัยใจคอของช้างตัวเองนั้นเป็นอะไรช้างบางตัวไม่ชอบผู้หญิงช้างบางตัวไม่ชอบเด็กช้างบางตัวไม่ชอบผู้ชายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้ช้างบางตัวสามารถเข้าได้ช้างบางตัวไม่สามารถเข้าได้นะครับอันนี้สิ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอคือไม่มีควานอย่าเข้าหาช้างถึงแม้มีควานก็ต้องหาควานให้แน่ใจแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คืออย่าไปยืนหน้าช้างนะครับการที่ช้างจะทำร้ายเราได้นั่นก็คือช้างต้องทำให้เราล้มเพราะนั้นรัศมีงวงของช้างเนี่ยยืนให้ห่างนะครับ3 เมตร4 เมตรแต่อย่าไปยืนใกล้นะครับอย่าไปยืนหน้าช้างนะครับแล้วก็สังเกตสังกาถ้าช้างแสดงความแบบว่าใส่ใจเราเป็นพิเศษเช่นช้างมันสงสัยเราอันเนี้ยระวังไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยช้างอาจจะแสดงพฤติกรรมบางอย่างให้ ไม่พึงประสงค์ต่อเราได้นะครับ ยังไงเหรอช้างคือจับจ้นเราไปทางไหนช้างก็จะ พยายามที่จะมองตามในที่นี้คือหมุนตัวตามด้วยเพราะช้างไม่สามารถเอี้ยวตัวได้เพราะนั้นช้างจะ หมุนไปทั้งตัวตามเรานะครับแล้วก็อาจจะชูงวงอย่างนี้นะครับเพื่อจะตรวจสอบกลิ่นแปลกปลอมว่าเรามาดีมาร้ายนะครับหรือในบางครั้งเนี่ย ช้างก็จะ เอางวงแตะพื้นแต่ไม่แตะเปล่าเอางวงกระเทาะพื้นเป็นการเตือนว่าอย่าให้เราเข้าใกล้ คือเอา งวงเนี่ยฟาดลงบนพื้นได้ยินเสียงป้องป้องอย่างนี้ครับนะครับหรือเสียงขู่ ในคอเนี่ยฮะประกอบกันนะครับอันนี้สิ่งที่ช้างเตือนว่าอย่าเข้าใกล้แต่ถ้าบางคนยังเข้าไปอยู่นะครับช้างก็จะแสดงพฤติกรรมเพิ่มเติมเช่น เตะเท้า หน้านะครับเตะเท้าหน้าลงบนพื้นเนาะจิกพื้นไว้เนี่ยนะครับอันนี้ช้างก็บอกว่าเข้ามาอีก จะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่บางคนยังตรวจสอบไม่ได้ถ้าเข้าไปอีกอยู่ในรัศมีงวงก็อาจจะงวงฟาดงวงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือช้างเตือนเรานะครับเนาะกับถ้าช้าง ทำหูกลางมันจะกางหูเพื่อรับฟังเสียงเราด้วยแต่ถ้าหูลู่ไปข้างหลังแล้วก้มหัวลง หมายถึงว่าช้างเตรียมตัวที่จะชาร์จคือวิ่งเข้าใส่นะครับอันนี้คือกรณีที่เราต้องสังเกตได้เราต้องตรวจสอบให้ได้ก่อนว่าช้างเตือนมันจะเตือนเราตลอดเวลาว่าอย่าเข้ามานะไม่รู้สึกไม่ชอบคุณอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ทางที่สี่อย่างที่ผมบอกก็คืออยู่ห่างรัศมีงวงช้างไว้ก็คืออย่าอยู่หน้าช้างนะครับอย่าเข้าหาช้างในด้านหลังเพราะว่า ช้างมองไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นมันจะมีจุดบอดอยู่เนาะแล้วพยายามที่จะส่งเสียงบอกช้างด้วยเราสังเกตเห็นว่าเวลาควานติดต่อสื่อสารช้างจะใช้เสียงเป็นหลักนะครับกับภาษากายนะครับ
ในบทนี้นะครับเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ เราได้เรียนรู้ว่าช้างในโลกนี้แบ่งออกเป็น2สายพันธุ์นะครับ ก็คือช้างแอฟริกาและก็ช้างเอเชียสำหรับในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะเป็นช้างสายพันธุ์เอเชียนะครับ ทางด้านสรีรวิทยาของช้างก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกะโหลกของมันนะครับ จะมีลักษณะที่มีโพรงอยู่ภายในนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ช่วยลดน้ำหนักให้กับหัวกะโหลกของช้างด้วยนั่นเองนะครับงวงของช้างเนี่ยมีความมหัศจรรย์มากนะครับ ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อจำนวนมากนะครับทำให้ช้างสามารถบังคับงวงของมันได้ เปรียบประดุจว่าเป็นมือของมันเลยทีเดียวนะครับ งาของช้างก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันคือเขี้ยวของมันนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วงาเนี่ยก็คือส่วนของฟันหน้าของมันนั่นเองนะครับ แล้วก็ช้างเนี่ยไม่ได้มีต่อมเหงื่ออยู่ที่ผิวหนังนะครับ แต่ต่อมเหงื่อของเขาเนี่ยอยู่ที่ไรของเล็บนะครับ ซึ่งก็ทำให้การระบายความร้อนอาจจะไม่ดีนักนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมช้างถึงชอบอาบน้ำนะครับ แล้วก็กิจกรรมการอาบน้ำให้มันเนี่ยก็น่าจะทำให้มันมีความสุขนะครับ ในเรื่องของระบบประสาทสัมผัสเนี่ยช้างมีประสาทสัมผัสทางด้านการได้กลิ่น การได้ยินได้ดีมากๆเลยนะครับ รวมถึงสามารถที่จะรับแรงสั่นสะเทือนผ่านทางอุ้งเท้าของมันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ในเรื่องของประสาทสัมผัสทางสายตาของมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ มันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะตาบอดสีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีกะโหลกที่ใหญ่และตาที่มีขนาดเล็กทำให้การมองเห็นของมันเนี่ยก็มีจุดบอดในบางจุดนะครับ สิ่งที่หลายๆคนสนใจนะครับก็คือเรื่องของช้างตกมันนะครับ ช้างตกมันเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงถึงร่างกายของมันเนี่ยอยู่ในช่วงที่สมบูรณ์นะครับ สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ และก็เรามีข้อสังเกตได้ว่าเมื่อไหร่มันตกมันเนี่ย ตรงบริเวณขมับทั้งสองข้างของมันเนี่ยก็จะมีเมือกนะครับไหลออกมาเป็นทางเลยทีเดียวนะครับ และในช่วงที่มันตกมันเนี่ยมันก็จะดุร้ายเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราทราบว่าช้างเชือกไหนตกมันเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้มันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วช้างเป็นสัตว์สังคมนะครับที่อยู่กันเป็นโขลงนะครับ เหมือนกับมนุษย์ของเรานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ เมื่อเวลาที่จะเข้าไปหาช้างนะครับ โดยทั่วๆไปมักจะแนะนำว่าอย่าเข้าทางด้านหลังของมันนะครับ จะอันตรายมากทีเดียวนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมแนะนำว่านักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับ อย่าเข้าไปใกล้ช้างตามลำพังเด็ดขาดเลยนะครับ เราน่าจะเข้าไปหาช้างก็ต่อเมื่อมีควานช้างอยู่ด้วยเท่านั้นนะครับ จะปลอดภัยที่สุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองครับ